สวัสดีครับพี่น้องครับ เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง ที่แรกว่านอนฮอดงานแล้ว เรื่องไหนนี่ นี่ผมนอนอยู่ที่ไหน ตอนนี้ 7 โมงแล้วพี่น้องครับ บ่ได้แท้เจ้าของขี่รถบ่ฮอดงาน โอ้ย ผมอยู่ถนนหมายเลข 7 ครับ ทางด่วนหมายเลข 7 ตอนนี้เราเอิ้นว่าหยังเกาะ อยู่มอเตอร์เวย์น่ะนะ ที่พักมอเตอร์เวย์บางปะกงครับ นี่ เออ ยังไปใส่ คนหลายแฮงพี่น้องครับ จะเป็นหยังเป็นหยังแน่เนาะ โอ้ย ข้อยนอนอยู่นี่ตั้งแต่ตี 2 พี่น้อง ผมนอนอยู่นี่ตั้งแต่ตี 2 ครับ เราก็ตื่น 7 โมง แล้วเราจะเดินทางต่อไปที่พัทยานะครับ ไปที่พัทยาครับ เหลืออีก 90 โลครับ 90 โล เราก็จะถึงที่หมายของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เข้า เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าหยังวะ เซเว่น ก่อนที่จะเข้าเซเว่น เราต้องไปกดเงินก่อน
แต่ว่าอันว่าอันจอดนอนอยู่นี่ก่อนได้ปะ
แม่น
รถหลายอะ
รถหลายๆ ครับ สุดยอดเลย อ้าว ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว้าว สุดยอด มายังงงครับ อย่าเว้าถึงเรื่องอาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำ มันจะมีเซเว่น โอ้ตื่นมาก็ถ่ายคลิปเลยสุดยอดแต่ว่า ก็หม้องนี้เป็นหม้องพักรถที่ใหญ่นะครับของถนนหมายเลข7นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็น ที่พักรถที่ ใหญ่ใหญ่ที่สุดนะครับ อยู่ช่วงระหว่าง บางปะกงครับบางปะกง ก็มีหม้องอำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ เออก็ถือไปจั่งซี้ตั่ว เรามีอั่น อำนวยความสะดวกต่างๆนานาเซเว่น สตาร์บัคอิหยังแหน่ล่ะโอ้หลากหลายครับร้านค้ากับข้าวก็มี แต่เราเลือกที่จะเข้าเซเว่นเพราะว่า เราติดเซเว่น โอ้พี่น้อง ดำดึกใดดึงดึงดาวดิกดอกดอกดิก พี่น้องต่างชาติหลายครับ ซื้อหยังเอาโอ้คือว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะมันเป็นตาแต่แซ่บดีโอ้แม่นมันเป็นตาแปลกดี <chuckles> หนีก่อน <chuckles> เออ
กินหยังบอกว่า
ไปกินแนวแนวกินแหล้วเนาะ ที่แรกว่าอั่นสิไปกินหมูกระทะเนาะ
ได้กินแห้งหมูกระทะยังนอนตื่นมา
ว่าจะขี่รถไปฮอดพัทยาบ่ฮอดซ้ำเนาะ มาฮอดนี่อยากนอนแรงพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ไอ้หนูอยากสะสมแห้ง
เออหั้นล่ะไปท่าอยู่พู้น ย่างย่าง คนหลายครับสุดยอดอีหลี เออเอา
จากสี่ ว่าหาอร่อย
โอ้ย
โอ้ยไอ้หนาว ไอ้บ็อกเซอร์ไอ้
เออ กินอิหยังแหน่กาแฟตอนเช้าก็ไม่กินหรอกเพราะว่าเราจะไม่หิวข้าว ซื้อน้ำ
ตอนนี้มันอยากกินหยังเลย
ซื้อน้ำใส่อันนั้นแหม
อืมแม่นแม่น
นั่นน่ะน้ำ
มันเขียว
เอาอ้ายนำแหน่ เออ กินน้ำเพื่อสุขภาพนะครับ
หนาวปวดอะไรหนาว
เอาขนมปังอิหยังก็ได้ ตอนเช้ากินอะไรที่มันแบบ นี่เราสิไปจัดหนักอยู่พัทยาครับพี่น้องครับไปกินหลายหลาย
สิไปจัดหนัก
หมายถึงกินข้าวแหม
กินข้าว
คิดหลายอีกแล้ว โอ้โห พอดีพี่น้องครับจะไปรับประทานอาหารอยู่ที่ พัทยา นี่ โอเคครับพี่น้องครับ ถือให้แหน่ ปิดคลิปก่อน พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ โอ้ย พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กับ ลูกหลานทีมงานเรามื้อแลงพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ ตลาด เอ้ยบ่แม่น เขาตะโลครับ ถนนพัทยาใต้ครับ พัทยาใต้เขาตะโลนะครับ มาให้กำลังใจกันหลายๆครับ พื้นที่ กว้างขวางครับ แล้วก็สะดวกที่จ่ายรถ แล้วก็ อำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ